เอาละค่ะไปดูอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมให้ไปติดตามในรายละเอียดการริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
อืม
เขาบอกว่าจะได้เห็นแบบพาโนรามาหนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ อืม
องศาเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ที่จะพาไปจุดนี้เพราะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจท่องเที่ยวทางน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยากำลังเติบโตค่ะเห็นได้จากนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงจำนวนเรือก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
อ่า ค่ะ
ครับ
จนในที่สุดแล้วค่ะก็เป็นการลงทุนครั้งใหญ่ทีเดียวนะคะลงทุนมากว่า ห้า ปีแล้วค่ะได้งบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเกือบจะเสร็จแล้วตอนนี้ไปที่
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนรมิตพื้นที่โกดังริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณปากคลองตลาดทำให้มีบรรดานักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยชาวต่างชาติมาเที่ยวที่นี่กันจุดนี้เรียกว่ายอดพิมานริเวอร์วอล์คนั่นเองนะคะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะน่าสนใจมากทีเดียวนะคะซึ่งประเด็นนี้ทางผู้บริหารของโครงการเขาก็ให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่าคาดว่าจะเปิดให้ทุกท่านได้เข้าชมแล้วก็มาเที่ยวกันอย่างเต็มรูปแบบภายในปีนี้ด้วยเราจะไปติดตามประเด็นนี้กับคุณสุจิตรากิจไพโรจน์ค่ะ
อืม ครับ
บนเนื้อที่กว่า สอง ไร่ริมโค้งน้ำเจ้าพระยามีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแบบพาโนรามา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ด้วย location ที่ถือว่าเป็นทำเลทองใจกลางเมือง รายล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญมากมาย ทั้งวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร และวัดอรุณราชวราราม อีกทั้งวิถีชีวิตของสองชุมชนริมฝั่งแม่น้ำ ทั้งย่านปากคลองตลาด และย่านชุมชนเก่ากุฎีจีน กลายเป็นปัจจัยดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ นิยมเดินทางมาท่องเที่ยวที่ยอดพิมานริเวอร์วอล์คแม้ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ยอดพิมานริเวอร์วอล์คนะคะถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ นอกจากจะเดินทางสะดวกสบายทั้งทางรถและทางเรือแล้วค่ะ ที่นี่ยังมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอีกนะคะ ทางวัดอรุณรวมถึงสะพานที่เห็นอยู่ด้านหลังดิฉันนะคะ ก็คือสะพานพุทธนั่นเองค่ะ
โดยผู้ที่เดินทางมาเที่ยวที่นี่มีหลากหลายเหตุผล ทั้งชื่นชอบบรรยากาศริมน้ำเจ้าพระยาวิวสองฝั่งแม่น้ำ รวมถึงวิถีชีวิตของชุมชน
Вот уже три дня в Бангкоке находится экспедиция художников России. Эта экспедиция будет работать целый месяц, и она посвящена сто двадцатилетнему юбилею дружбы и сотрудничества между Российской Федерацией и Королевством Таиланд.
อ่ามาช่วงนี้หนูจะมาบ่อยเพราะว่ามาเรียนถ่ายรูปด้วยหลังเลิกเรียนนะคะ อ๋อหนูนั่งเรือมาค่ะเพราะว่าบ้านอยู่ซอยวัดกัลยาใช่ค่ะ
ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวและวิถีชีวิตของชุมชนย่านนี้ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว จึงทำให้นิทรรศการภาพถ่ายของนายประภาสครองบุญ ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว
ผมว่าในฐานะที่ผมเป็น artist นะฮะเป็นช่างภาพผมคิดว่าหนึ่ง อยู่ใต้สิ่งแวดล้อมที่ที่มีความเก่ามีวิถีชีวิตชุมชน มีการค้าตั้งแต่ดั้งเดิม เช่นตลาดปากคลองตลาดที่ขายดอกไม้แล้วตึกรามบ้านช่องมันก็ลงตัวนะฮะแล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งเป็นพื้นที่ที่เขาสร้างไว้สำหรับการค้าขายแล้วก็มีอาหารทานผมคิดว่า จุดเด่นคือตรงนี้คือเป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนไทยกับ การค้าขายที่ที่เป็นยอดพิมานทำฮะลงตัวครับดีมากครับ
โดยประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทตลาดยอดพิมานมีเป้าหมายที่จะผลักดันให้ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวริมน้ำเจ้าพระยาแห่งใหม่ ซึ่งขณะนี้ดำเนินการไปแล้วเสร็จกว่าร้อยละเก้าสิบด้วยงบประมาณกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท คาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบได้ภายในปีนี้
ยอดพิมานริเวอร์วอล์กเนี่ยต่างจากที่อื่นตรงที่ยอดพิมานริเวอร์วอล์กอยู่ใกล้สถานที่สำคัญสำคัญมากๆเลยนะฮะไม่ว่าเป็นพระบรมมหาราชวังเป็นวัดโพวัดพระแก้วซึ่งห่างจากเราเนี่ยประมาณสัก สี่ห้าสิบเมตรนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของมิวเซียมสยามก็ห่างจากเราไม่ไม่ไม่กี่เมตรนะฮะโดยใช้ทางเชื่อมของสถานีใต้ดินเนี่ยเชื่อมระหว่างยอดพิมานไปมิวเซียมสยามได้นะครับแล้วแลนด์มาร์คที่ฝั่งตรงข้ามก็มีแลนด์มาร์คที่สำคัญสำคัญดังนั้นเพราะนั้นถ้ายืนอยู่จุดนี้แล้วภาพเป็นวิวพาโนรามาสามารถมองเห็นแลนด์มาร์คสำคัญได้ทั้งหมดครับ
ปัจจุบันการท่องเที่ยวทางน้ำเติบโตขึ้นทุกปีเห็นได้จากจำนวนเรือที่เพิ่มขึ้น โดยในปีที่ผ่านมาธุรกิจในแม่น้ำเจ้าพระยามีมูลค่ากว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท และคาดว่าปีนี้จะเติบโตถึงร้อยละสิบห้า และในช่วงนี้มาปิดท้ายกันที่บรรยากาศแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในยามค่ำคืนกันค่ะ กรกิจอินกองงามถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน